ออกคันนี้กับเราในราคา 600,000 กลางๆ ไม่ถึง 700,000 กับ Honda Civic 1.5 EL Plus ปี 2021 จะสวยแค่ไหน ไปดูกัน ดีไซน์ภายนอกเป็นโฉมใหม่แบบ Full Model Change ไฟหน้า LED และ Daytime Running Light กระจังหน้าทรงเรียบเท่ ล้อแม็กขนาด 16 นิ้ว ดีไซน์ลงตัวสุดๆ ภายในเป็นเบาะหนังดำเรียบหรู เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันมาพร้อม Cruise Control คอนโซลแอร์แบบรังผึ้งสวยมาก หน้าจอทัชสกรีนรองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ ไม่ต้องกลัวว่าจะจอดแล้วชน เพราะมีกล้องมองหลังมาให้ เบาะข้างหลังกว้างสบาย มาพร้อมที่พักแขน และก็ที่รองแก้ว นั่งข้างหลังไม่ต้องกลัวแบตหมด เพราะมีที่ชาร์จ USB มาให้ด้วย ฝาท้ายกว้าง เก็บของได้สบายมาก คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวมาพร้อมกุญแจสำรองยางอะไหล่ชุดเครื่องมือ แม่แรง แล้วก็ book service ใครสนใจจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย